ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สันติ
ติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ พะหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโกรัสเส นะมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลากิเลกมภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมะธรรมทัตถยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงทัชวลังอติมัตตภูตังทาวัติจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตังอุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตถะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิทิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานากัตถมุทรังอิวะคาภินิยาทินจายทุตทวจนังชนกายมะเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิติปุตเตนะเทระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิติภุชเคนะสุทัตถหาทังพรัมมังวิสุทธิสุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
หิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเท ป ทาขิเน
เตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาปุรัตถิมัสมิงดีสาภาเยสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาทักขินัสมิงดีสาภาเยสันติเดวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมัสมิงดีสาภาเยสันตินางามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอุตรัสมิงดีสาภาเยสันติยคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจา ปุริมาดิสังทัตตรัตโททักขิเนนาวิรุณหโก ปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังดิสังยัตตาโลเตมหาราชาโลกปลายสัจจิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอากาสถาจะภุมมทาเดวนากามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต หรืออวยชัยให้พร พอประมาณ วันนี้ ก็เป็นวันน้ำใจไมตรีที่ทุกท่าน มาร่วมกันทำบุญใส่บาตร ก็ไม่ใช่วันสำคัญวันอะไรล่ะ ก็คือ เมื่อหลวง ปู่มาทุกทีก็เคยทำแต่อย่างนั้น เมื่อมาก็ ทำบุญรับ เมื่อกลับก็เหมือนกับจะส่งเมื่อ ผมคิดก็ ยังทำได้ก็ทำก็ดี ไม่ทำก็ไม่เป็นไรหลวงปู่ก็ช่วยตนเองได้เหมือนกัน แต่นั่นสิ่งที่ทำนี่แหละจึงว่าเป็น น้ำใจไมตรีที่ทุกท่าน ทำให้นี่ก็สาธุขอยินดีอนุโมทนาที่ มีแก่ท่านทั้งหลาย ปีนี้ระยะนี้เป็นระยะ ส่ง เป็นระยะ รับปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปส่งสิ่งดีสิ่งร้ายอะไรก็ ให้มันผ่านไปหมดแต่อันเกิดใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆถ้ามีแต่สิ่งดีๆพอจะทำให้เกิด ความสุขใด ก็ ถ้าจะพูดถึงเรื่องพร ก็ ทำความดีนี่ล่ะ อย่างน้อยๆก็ท่านว่าคนมีปกติไหว้กราบ อภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโน พรสี่ประการย่อมสำเร็จผู้มีปกติกราบไหว้ อันเรื่องกราบไหว้นั้นมันเป็นนิสัยของคนไทย อยู่ที่ไหนเห็นพระก็ต้องกราบต้องไหว้เห็นพุทธรูปพระสถูปพระเจดีย์ อันเป็นสถานมงคลก็กราบก็ไหว้ให้ระลึกถึง อันนี้มันเป็นนิสัยอยู่แล้วทำก็จนเป็นนิสัยคู่ควรที่จะได้รับพร พรนี่ ไม่ใช่ให้มันสำเร็จมันสำเร็จที่การกระทำของทุกคน มันเป็นทางที่จะเกิดให้พร เรียกว่า ทำแล้วมันเป็นความดีนี่ล่ะมันเป็นนิสัย จิตที่น้อมไป เพื่อเคารพบูชาถ้าจิตมันแข็งกระด้าง คือว่า ไม่เอื้อเฟื้อในสิ่งที่ควรเคารพบูชา ถ้าไม่เอื้อเฟื้อมันก็เหมือนใจจืดใจจางใจดำใจกระด้าง ทุกคนไม่มีนิสัยจิตกระด้างหรือว่าก้าวเล่าแล้วก็ ต้อง ทำจิตของตนเองให้อ่อนน้อม ควรอดความอ่อนน้อมนี่มันต่างจาก อ่อนแอนะ ความอ่อนแอนี่เรียกว่าคนขี้ขลาด ไม่เอาไหนมีแต่ขี้ขลาดขี้กลัว แต่ความเข้มแข็งนั่นมันดีแต่ความ ขี้ขลาดนั่นมันไม่ดีก็เรียกว่าอ่อนแอ ฉะนั้นทุกคนมีชีวิตอยู่ก็จะต้องใจสู้ใจเข้มแข็ง เอาชนะอะไรเอาชนะความชั่วด้วยความดีเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเอาชนะความตระหนี่ด้วยการบริจาคทาน เมื่อทำอย่างนี้เรียกว่าเราเอาชนะสิ่งทั้งปวงได้ เอาชนะความโกทังกตวาสุขังเสติเอาชนะความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข อันนี้อันความโกรธมันมีอยู่ทุกคนแต่ถ้าเราเอาชนะได้ ก็เรียกว่าชนะสิ่งทั้งปวงเหมือนกัน อันนี้ล่ะอัน สิ่งที่เราบำเพ็ญกุศลนี่ก็อย่าให้ความร้อนมันเข้ามาแผดเผา ความร้อนก็คือความโกรธนี่ส่วนหนึ่งความโลภนี่อย่างหนึ่งความหลงอย่างหนึ่งที่มันมีอยู่ในจิตใจของปุถุชนทั้งหลาย เกิดความร้อนสิ่งดีทั้งหลายที่ทำมานั้นมันถูกแผดเผาหรือทำให้วอดวาย เหมือนไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน ถ้าเอาออกเอาของใดออกได้ก็เป็นสมบัติของเราเอาออกไม่ได้ก็เป็นเหยื่อของไฟ อันนี้แหละความ ดีมันจะเกิดขึ้นก็เพราะเรามีเมตตา มีจิตศรัทธา เมื่อมีเมตตามีจิตศรัทธาแล้ว ทำที่ไหนก็ได้ทำเมื่อใดก็ได้บุญ ไม่ใช่ว่าจะไปแสวงหาที่ไกล มันจิตมันเป็นศรัทธาจิตมีเมตตาแล้วมันเป็นธรรมเองมันเป็นความเยือกเย็น ในจิตใจอันนี้ก็เป็นทางเกิดของพร ที่หลวงปู่เอามาสวด ต่อท้ายเมื่อกี้นี่ท่านเรียกว่าท้ายนะโมเม มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเป็น ผู้ศักดิ์สิทธิ์ อันท่านจะอวยชัยถ้า พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คือสิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจจะเป็นเทวดา หรือ ยมยักษ์ หมู่นี่ล่ะ สาธยายไว้นั่นมันปลอดภัยหรือว่า เรายึดหลักของ ผู้ อะไรผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนั่นคือ ท่านมีอำนาจ เป็นนายผีนายผีวิเศษ นายผีวิเศษนี่อันย่อม ดูแลถ้าเกิดภัยพิบัติมา เป็นต้นว่า ภูตผีปีศาจรังแกเบียดเบียน ก็อ้างถึงผู้ เป็นนายผีนี่แหละ ผู้มี เดชมีอำนาจมี ศักดิ์สิทธิ์นั่น เขาคุ้มครองแล้วย่อมเป็นผู้ไม่มีโรค ย่อมเป็นผู้ไม่มีสิ่งเบียดเบียน ก็ ที่ไหนมี ภูตผีปีศาจชอบเบียดเบียนมนุษย์นี่ก็เอา ธรรมเหล่านี้ล่ะมาสวดมา สาธยาย โรคนั่นหรือภัยนั่นก็จะหายไป ฉะนั้น ไม่เคยว่าก็ให้ว่าไว้ไม่เคยสวดก็หา ทางให้มันให้สวดได้แต่ก่อน ที่วัดอโศนี่ หลวงปู่ทองเป็นหมอผี มีแต่คนมาหาให้รักษาผี ให้ไล่ผี หลวงพ่อมา ก็เขาก็ให้มีส่วนช่วยไล่ผี <laughs> ก็อย่างนี้ก็มี ถ้าสาธยายธรรมมันเตสังสัจเจนี่ไว้ มันอ้างถึงนายผีนี่แหละ ก็ ทำให้สิ่งเหล่านั้นสงบระงับไปอันนี้ก็ มีหรือไม่มีแต่ก็มีสาธยายไว้ก็มันก็ดี มันเป็นเครื่องอบอุ่น ฉะนั้นไม่มีอะไรจะเล่าละพรสี่ประการนี้มันสำเร็จเพราะการกระทำของคนเราให้มันเป็นไปในทางที่จะเกิดพร พรก็สำเร็จเอง พรคืออายุวรรณะสุขะพละขอท่านทั้งหลายจงประสบพรนั่นสุขใดอาจจะพึงเกิดพึงมีก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ให้พร ยะถาวาลิวาหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณีโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโกภวะอภิวันทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอากโตเวปัสสนานัง อากังธัมมังวิชานตัง อาเกพุทเทปัสสนานังนาคีนเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิลาภูปัสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อากัสสมิงทานังตตตังอากังปุญญังภวัสสติ อากังอายุจวันโนจายาโสติติสุขังพลัง อากัสสันดาตามิทาวีอาคาธรรมาสมาหิโต เอวะภูโตมนุสโสวะอาคาปโตปโมทติติรัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ทุกขโลกาพยาเวราโสกาสตุจุปันตวา อาเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาพยังสุขังพลัง สิริอายุตวันโนจาโภคังวุธิจยัสวะ สาตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคารัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคารัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคารัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต